สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้พาลูกชายออกมาย่างข้างนอกนะจ๊ะ คือเก่า ฝนตกเมื่อคืนเนาะจ๊ะ เมื่อวานแฟนก็ไปเรือกับออฟฟิศ มาค่ำเติบ เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโออีก เจี๊ยบจะได้ลงแต่วิดีโอแบบสั้นเนาะจ๊ะ ที่ว่าตำส้มตำเลยพี่น้อง บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ เจี๊ยบก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย มื้อนี้ก็เลยเพิ่นอยู่บ้านเนาะจ๊ะ วันศุกร์ ได้พากันออกมาย่าง แล้วก็สิแวะไปห้างนำ สิไปซื้อพวกผัก ผักสดไว้มาเฮ็ดกับข้าวให้น้อง ของน้องเอมินเนาะจ๊ะ แล้วก็ซื้อพวกผลไม้ กีวอกกีวี ส้ม ให้เพิ่นได้กิน สองมื้อที่แล้วก็หิมะตกพี่น้อง ตกมาก็บ่หลายเนาะจ๊ะ ตกน้อยๆ เจอฝนเมื่อคืนอีก ละลายไปอีก มาๆ หายๆ เนาะจ๊ะ ถามว่ามื้อนี้มีแดดบ่ ก็ครึ้มเหมือนเดิม <laughs> เบิ่งจากถนนได้พี่น้อง มันเหลือแค่แบบ อันใดที่แบบมันยังบ่ละลายเนาะจ้ะ เวลานี้อาจจะเงียบเหงานิดนึง ว่า 10 โมงเช้าแล้ว Go up นะ Go up. ฮะ You fix something หรือเปล่า
Oh, fix that. I can do video.
ฮะ
I can do video.
About this one เหรอ อ๋อ เจี๊ยบนึกว่าเขาสร้างใหม่พี่น้อง บ่แม่นเขา ไอ้นั่น นึกว่าเขาสร้างถนน ตอนแรกเขา ที่เจี๊ยบเคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งน่ะ เขาสร้างไอ้ตึกใหม่แล้วจ้ะ นี่เขาสิรีโนเวทใหม่ นี่แหละพี่น้อง ที่ว่าเขาสิแบบว่ารีโนเวทใหม่พวกข้างในห้องนงห้องนมห้องน้ำนะจ๊ะนี่ หมดแถบนี้เลย ปีหน้าก็จะเป็นตึกหมดพวกเจี๊ยบแล้วจ้ะ มันเจี๊ยบก็ต้องย้ายออกประมาณ 6 เดือน หาบ่อนอยู่ใหม่ก่อน โอเค You think pizza this one open? Pizza.
No.
Not anymore.
They probably make food inside. I don't know.
Huh?
Probably make food inside, but I don't know.
อืม อ่าโอ้ him fix so much ดูสิเบิ่งแถบนี่ไปหมดเลยพี่น้อง ตั้งแต่ไล่หมู่เจี๊ยบย่างมาหั่นบ่จนไปถึงพู้นไอ้สีขาวๆพู้นอยู่ทางพู้นโอ้โห แม็กซี่ Max come พุ่นแฟนเจี๊ยบเพิ่นย่างนะบนพี่น้อง เจี๊ยบย่างทางนี้กับแม็กแม็กซี่มาแล้วลูก เก็บอยู่เออเดี๋ยววันจะต้องได้ไอ้ส้มโอพี่น้อง
Joo, no se on ihan hyvä.
No, this one better.
No niin, hyvä, pala.
Yo.
Hyvä, moi.
You buy two เหรอ You buy two
One French, one normal.
อ๋อ วันนี้สีชมพูก็สีขาวพี่น้องแค่สิมาเบิ่งผักให้เองนี่พี่น้อง ได้ผลไม้ของเอมินเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้เจ๊ก็ซื้อแตงกวาแล้วจ้ะแตงกวาก็หน่วยละยูกว่า เกือบ2ยูเนาะจ้ะ จะสิเบิ่งไอ้ปลาให้เพิ่นนำ เอา อันนี้ ลูก fish ฮะ จ๊ะเอ๋ คนเดียว What do you want? You want something about yourself? อันนี้ก็เป็นเนื้อนะพี่น้องเนื้อวัว ถ้ามันเป็นแบบนี้คือเขาลดราคานะจ๊ะถ้าขึ้นแบบนี้ลดราคา30%แบบนี้คือน่าสิหมดอายุมื้อนี้นี่เด้วันที่7อันนี้ไก่ ไก่ที่เขาอบแล้วพี่น้องเลย อันนี้ I give for Emin in the morning เนาะ ใช่เอมินกินตอนเช้านะจ๊ะแล้วก็ ต้มกระดูกหมูนั่นสิให้กินตอนช่วงเที่ยง อุ้ยแม่ you want อาหารแบบตักใส่กล่องเอา ร้อนๆเลย You want? You want it? ปลาแซลมอนพี่น้อง You think Emin can eat fish like this? Get about six แกะเนื้อมันกินไหม
I leave the bones.
Go get right ready.
Maybe what like Dubai chocolate.
เออ นี่ไง เนี่ยพี่น้อง เหมือนเลย ไอ้ที่เขาไปทำช็อกโกแลตดูไบอ่ะ อุ้ย have anything อ่ะ เนี่ย You want to do? No. อ๋อ อันนี้ก็พวกเครื่องเทศนะจ๊ะเนี่ยนะ เครื่องเทศ โอ้โห Now Finland have already to do.
Mm.
You want yogurt for him? Huh? You want yogurt for Amin? Look, because him to eat someone. ได้โยเกิร์ตได้ยังมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เจี๊ยบจะไปดู เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกแบบกระดูก แล้วก็พวกแบบขนมให้บักแม็กนะจ๊ะ น้องหมาน่ะนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยกินหัวอาหารเลย แม่กระถางเนาะพี่น้อง ตอนนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในด้วยเลย นี่เดี๋ยวอันนี้ก็ของซื้อมาเรียบร้อยนะจ๊ะ ได้ผลไม้ได้กับข้าวเอมิน แล้วก็ของเจี๊ยบนำ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย